สวัสดีค่ะ วันนี้มีเวลานิดหน่อยแล้วก็เลยมาว่ายน้ำกันที่สวนน้ำ สุดท้ายและท้ายสุดค่ะทุกคนค่ะ จบแล้วทริปวันนี้นะคะ เดินทางมาจากละหานทรายเพื่อที่จะมาเล่นสวนน้ำนะคะสวนน้ำ เอ็ม พี เสิงสางนะคะ ใครที่อยู่ละแวกนี้ก็แวะมาเล่นกันได้นะคะ มีเครื่องเล่นของ เด็กๆนะคะเป็นสไลเดอร์นะคะ ส่วนด้านนี้ก็มีนะเป็นของผู้ใหญ่นี่นะ ราคาค่าเข้าก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ผู้ใหญ่ก็หัวละร้อยนะคะ มีชุดมีอะไรให้พร้อมนะคะ แต่ถ้าใครที่จะเตรียมชุดมาเล่นเองนะก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างมาริสาแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือมาด้วยฝนนะคะ แม่ฝน นะคะ มาแล้วก็ฝนตกนะ จริงๆแล้วช่วงนี้ก็คือจะฝนตกประจำประจำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครมาก็หา ผ้าห่มผ้าห่มเสื้อกันหนาวผ้าเช็ดตัวอะไรมาให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่หนาวนะเพราะว่าวันนี้คือไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรมามากแล้วก็หนาวนะคะเพราะฝนตกเนาะ แล้วก็ยังไงฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ คลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนอีก แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันค่ะ ฝากไว้ด้วยนะ